โอ้ชิปหายเฮดฮันเตอร์ คุณว่าเดแมทนะเนี่ยกูเลยมาเล่นเนี่ย
แม่นิดกูชอบเล่นอาร์คแล้วว่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Dragon Creme TH นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืนใหญ่อะ ปืน Aug GSL 2015
เอาเปิดมาดิ บนมา
เฮ้ยไม่มีเอา
โอ้สวยเดียว
มา
เอาไปเก็บไม่ได้ ไปตายใหม่ไปมึงอะ
เวน
สวยดีว่ะ
ยิงหลังก่อนเขาใส่หัวกระสุนด้วยนี่หว่าลืมมาถอดออกไม่เป็นไรหรอกมีตั้ง หัวเอ้ยอ่ะมาหันหลังหันหลังเฮ้ยเป้ยยิงเขา
ยิงเขา
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่เมื่อกี้กูไงยิงกำแพงอะลูกโผล่ขึ้นมา
เร็วเร็ว หลังเร็วหันหลัง เท่าไหร่
85 เดี๋ยว121
40 กว่านี้ใส่หัวกระสุนนะ ก็เพิ่ม damage
กูไม่ใส่หัวกระสุนเดี๋ยวเพิ่ม damage หันหลัง
ไม่เป็นไร
หันหลัง
ฮะ มาอม
มึงอะ เอ๊ะโดดทำไม
77 จาก 110เว้ย ก็33เหรอใช่เหรออ๋อเพิ่ม damage เท่าไหร่
ไม่รู้นะกะ
โอเคงั้นเพิ่ม8อ่ะ ยิง ยิง ยิงดิ ยิงอ่ะ อีก ก็4นัดตายของเปอร์ก็เหมือนกันอะ เปอร์อีกนัดเดียวตายฮะ
ไม่
กี่นัด
มึงยิงโดนแขนกูไปนัดหนึ่ง
อ๋อ ไปรีเลือดก่อนไป ลายปืนแม่งโคตรสวย
กูมีพี90 2015เจ๊เลยเอ้ยหรือเปล่าวะเออรู้
สวยดีลายปืน ยิงแขนเปอร์แขนแขนแขน เหลือ
95
95จากเท่าไหร่ 120ก็
ปาระเบิดเล่น 121
ต้องลดด้วยต้องเอาไปหาร 40% ซึ่งกูก็ไม่รู้มันได้เท่าไหร่ เหลือ
70
10ก็ทีละ33
490สวยเก็บแม่งนะ
อีก5นัดตายอ่ะ อันเนี้ย5นัดตาย5นัดตายเหรอแล้วขา
ไม่รู้
เอาขามา ขามานี่ปะ เหลือ
96
96จาก100เท่าไหร่
เมื่อกี้95ยิงแขนอ่ะ
ยิงแขน95ยิงขา96ฮะ
เออ
ก็เท่ากับ5 25 damage 25
นี่กูยิง
งั้นก็อันนี้ก็เฮ้ย ประมาณ6นัดตายป่าวะเปอร์แป๊บนึงเอาขามาเลยแป๊บนึง อันนี้นัดแรกไปแล้วฮะ นัดสอง เหลือ
70
เอามาอีกแป๊บนึง3 4 5 5นัดตาย แขนก็5นัดตาย โอเค ได้ข้อสรุปแล้ว
บาวะ
เอายิงตัวก็ยิงไปแล้วไง4นัด โอเค
ไปแข่ง
ไปห้องจริงดีกว่า ไป
ช่วยทีมหรือว่ากูเก่ง
โอเคมา
ไม่มาเว้ย
ต่อกันแล้วโอ้ยแล้วกูแหลกอีกแล้วทำไมกูเล่นด่านนี้กูชอบแหลกวะ กูเกลียดอาการแหลกเว้ย ใครวะกูไปแล้ว โอ้โหโดนระเบิดสุด ลดเสียงเกมแป๊บ ได้ โอ้โหระเบิดมาเป็น โอ้ โอ้
ไม่แหลกวะ
อะไรนะ
กูแหลกๆสิ
เออว่ะ เสียงแม่ง
อะไร เรื่อยๆใครไม่
โอ้ยใช้ระเบิดฆ่าได้2ตัว ห้องระเบิดนี่หว่า มันแหลกว่ะ เฮ้ย ดูทีมกูเก่งมากอะ
คือมึงหรือเปล่าคนเดิน
เออกูเนี่ยแหละ ที่เหลือก็ยศขีดอ่ะก็ใช้ได้อยู่
มึงก็ไม่ได้เก่งด้วย
เออไง
กากเลยก็ว่าได้
เออ
เซลล์อยู่นู้น
แล้วมึงก็เสือกไม่ช่วยกูด้วยนะ
ทีมันเต็ม
น่ะดูกูดิขนาดปาระเบิดยังปาระเบิดติดเลย
คนฉลาดอยู่เลย
ไอ้แซด
มึงอ่านจบยัง2,000หน้า
ยัง
เลยกี่หน้า
เรียกหมื่นกว่าหน้า
อ่ะ
เรียกหมื่นกว่าหน้า บึ้ม
มึงเหลือกี่หน้า
ระเบิด ฮะอีกหลายหน้า
เหลือกี่หน้า
หลายหน้าเลย
มันไม่คุ้มว่ากับเงิน2,000มาอ่านหนึ่งหน้า
200หน้าเอง
200หน้าได้แหละ
2,000ไง
แล้วมึงอ่านไปแล้วกี่หน้า
กูยังไม่อ่านขี้เกียจ
โอ้ต้นตีนเลย
โอ้ย ช่วยกูด้วยเปิ้มมาอยู่ฝั่งนี้ช่วยกูที
เต็ม
เต็มป้อม
ด้านนอกมันเต็ม
โอ้ย totsakan
เฮ้ยมันหัวแตก3 คนเลยแล้ววะ
ว้าว กูฆ่าได้เพราะระเบิดนะเนี่ยไม่มีระเบิดกูนี่เป็นไก่เลย แม่ง โดนบุกอ่ะ อยู่หน้าฐานเต็มเลย โคตรเกลียดเลย
แล้วเมื่อกี้มึงรอดมาได้ไงวะที่มาเจอกูด้านล่าง
ไม่รู้ กูใช้ทิกฟุกเลย
มัง
มา
เอาปืนมาดิ เดือนด้านหลังเอาปืนมา
แป๊บนึงไอ้ มัน
บาเลยบาเลยบาเลยเดี๋ยวกูไม่เอา
เบอร์เรนี่
เอาอักมา
เอาไปทำไม
เล่นเว้ย มาปืนมึงหล่นช้ายังวะ
กูแหลกไง อัดไปแล้วก็นั่นไปโคตรแหลก โอ้โหเนี่ยกูโดนหัวแตกเลยเปิ้ลปืนมึงลั่นช้าใช่ไหม
ตายที่อะไรลั่นสี่
มันจึ๊ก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 
ที่อยากตาย
<laughs> มันก็แตก
เด็กมึงดีเกินไปแล้ว
ขนาดกูปาระเบิดกูยังช้าเลยเนี่ย
มึงได้เล่นดีๆไอ้เหี้ย
ปาระเบิดมันยังดีเลยเลย
เอาตายเลย แข่งกันบอกใครอยู่ที่เยอะกัน
ฮะ
ใครอยู่ที่เยอะกว่ากัน
ไม่เอาอะ
สูงกว่ากัน อ้าวมึงแซงกูไปแล้ว
ใจเฉยเลย
อ้าวเหี้ย
ใครแย่งวะ อย่าให้รู้นะเว้ย <laughs> ใครแย่งโอ้โหเปอร์ เอาอย่างนั้นเหรอ กูมุดดินแป๊บ ไปแล้วกูมุดดิน
ไอ้เหี้ยเกือบล้านสักแม่แล้ว
ไม่กูอ่ะตั้งใจจะล้านมึงอ่ะ
<laughs> เอากูตายหาได้ไง
เอา
เขาอยู่ข้าง ดักบนหัวมึงอะ
วาย เอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
ว้าว
โอเค ก็ คลิปต่อไปที่จะลงก็เป็นซีรีส์ Minecraft นะครับ
ยังไงวะ
อ๋อก็คลิปต่อไปไงพรุ่งนี้เดี๋ยวกูลงไม่ก็วันศุกร์
ยังไงวะซีรีส์มาครับอะ
ก็เล่นไปเรื่อยๆไง ไม่มีวันจบเว้ย มึงจะเล่นกับกูปะล่ะก็มีตา คนหนึ่งละ เอาปะล่ะ
ไม่ซีรีส์มาครับมันเป็นรูปยังไงวะไม่เคยเห็นมีเลย
มันยาวอ่อน
รูปมึงบอกว่าซีรีส์มาครับ
ก็คือ Minecraft ธรรมดาแหละแต่ว่า
ล็อกรอดละ
เอามันข้ามกูไปเฮ้ย
รอรอ
มึงเล่นมาครับเหรออ่ะ
ไม่ค่ะ เอาก็ตามมันชวนกูเล่นน่ะ
เล่นด้วยเหรอ
ไอ้เล่นกวนตีนนะมึงอะ
ไอ้นิส
เฮ้ยอะไรนก
เพื่อนมึงเล่นเหรอเมื่อเช้าอ่ะ
ใช่เพื่อนเขาเล่นที่ขอนแก่น เป็นเพื่อน
ทำไมมึงไปขอนแก่นต้องเพื่อนมึงรู้รหัสวะเพื่อน
เป็นน้องแหละ
เออ
รู้รหัสเลย
ไม่
กูยังไม่รู้รหัสมึงเลยอะ
ไม่
มึงไปขอนแก่นมากรู้รหัสมึง
เขาไม่รู้ ไม่ใช่เพื่อนที่ขอนแก่นวิทย์เพื่อนโรงเรียนเขา เป็นเพื่อนที่แบบ
เออแหละ
น้องเหรอ อยากเล่น มันเล่นได้โคตรดีเลยเมื่อวานยัง27%เลยวันนี้37แล้วอ่ะ
อ๋อ เมื่อวานเท่าไหร่นะ
27แล้วมันเล่นได้30%เลยเป็น37
เออ
ห้องเต็มมาก
ตอนนี้กำลังอัดคลิปรีวิวอยู่นะเว้ย เป็นรีวิวปืนอะ
ก็
ยิงแม่นิดอยู่เลย
เฮ้ยกูโดนเควันสอยหัวว่ะ
ก็ไม่กว่า
อะไรวะ
เล่นเทฮันเตอร์ดีกว่า
โอ้
โอ้แตก
ย เมื่อกี้กูโดดลงมาโดนสอยหัวเลยปอปะวะเนี่ย
ไอ้จากอะที่จริงมันเล่นอีกห้องหนึ่งเว้ย แล้วมันแพ้อะมันเลยย้ายห้องมาเล่นห้องแค่
โอ้ก็ดูยศมึงดิ
เอ้ยที่โรงเรียนของเขามีเทพทูด้วย
เฮ้ยจริงอ่ะ
เออมีเทพทูด้วย
ทำไมวะ
โอ้เพื่อนเขาไปขอทูบัดดี้มันให้เฉย
เฮ้ยเปิ้ลมึงขอไหมกูเนี่ย
เออขอ50อะ
เฮ้ยกูก็ขอ50
ไม่มันไปขู่เพื่อนเลย
กูขอ
มันไปแกล้งมันอะ
แป๊บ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 กวด กวดปุ้งหัวแตก
เออ มันโปอ่ะ
เออ
แม่นิด
มัน
ตายอีกแล้ว
เล่นแบบ
โปอ่ะ
กูเซ็ง อะไรวะกูเข้าห้องไหนก็แพ้
เอออะไรอ่ะเข้าเขาเด็ดไม่แพ้แน่นอน ครับเดี๋ยว
เปรี้ยวปาระเบิดใส่ฐานตัวเอง
เข้าเขาเด็ดไม่แพ้
เอาเลย
คนยศสองครั้งต้องกราบทุกคนนี้ป่าวะ
ใช่
ทำไมวะ
ดูไอ้จักรเลยแม่งอยู่รองสุดท้ายคืนนู้นแม่งก็อยู่อันดับสุดท้าย
<laughs> เฮ้ยแต่มันยังไม่ตายเลยเว้ยกูตายหลายรอบไปแล้ว
ตาย12ค่ะ ฆ่า4
เฮ
อุ้ย้ตกใจเพื่อนตัวเอง
ยตาย 13แล้วเว้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
มาเดี๋ยวอีกสักห้องหนึ่งไหมเปิ้ล
จริง
โอ้ชิปหายเฮทันเตอร์ กูนึกว่าเดมแมทนะเนี่ยกูเลยมาเล่นเนี่ย
แม่นิดกูชอบเล่นอักแล้วว่ะ อั
แล้วแต่
กกับคลิปกูเล่นไปเรื่อยกู
มาลั่นหัวฮะ
โห
ไม่รู้อะ
แคนเรียงกันเลยอ่ะ
เออโหกูหัวแตกแล้ว
โอ้แคนเรียงกันเลยอ่ะอยากสวยอ่ะเอาเอ้ยทำไมเทพไก่พันลาลงไปข้างล่าง ไม่
<laughs>
กัน
กูชอบอยู่ล่างๆเว้ยสูงกูกลัวความสูงไง
โอ้
นี่อ่ะ กูขึ้นมาแล้ว
กูขึ้นมาแล้วเน็ต
เฮ้ยจะเอาหัวกูลงไปอีกแล้ว
อ้าวเฮียกูลงแล้ว
อุ้ยกระสุนหมด เออ
เฮทันเตอร์เขาว่า AUG มันดีกว่านะเว้ย AUG มันลั่นหัวกว่าเอ้ยไม่ใช่คิดลั่นหัวกว่าเอ้ย P90 เอาไงกันแน่เอ้ย
มันแล้วแต่คนเล่น
ไม่รู้อ่ะโอ้โหโอ้โหเน็ตยังไงครับเน็ตยังไง ปุ้งเน็ตหัวแตกเอา
กูแซงเงี้ยได้แล้ว
นั่น โอ
ยิงไม่โดนเลย
้โอ้โหข้างล่างเต็มเลยน่าจะมีระเบิดเนี่ย
ใส่คุมปืนมากเลย
ไอ้สักฆ่าได้เพราะระเบิดไปฆ่าได้เพราะเฮียแล้ว
<laughs> เอาก็จริงเมื่อไหร่ ตาติแก้แม่งมาบุกเต็มฐานเลย
ข้ามดิ ไหนใครมากล้าบุกไหนไหนไหนหน้าไหน
โอ้
เฮ้ยเกือบโดนเหลา
ไหน
โอ้โดนเหลาทีนี่อับอายเลยนะไม่ต้อง
หน้าไหนมากล้าบุก เออตาย
ว้ายไปแล้ว
ตายหากันรัวเลย
เขารู้ว่าทำไมปืนเขาลั่นช้าเขาแหลกว่ะ
เหมือนกัน
แหลกแล้ว
แล้วมึงด่าปืนกูพี่อะ
ลั่น ลั่นเนี่ย กูไม่ด่าปืนมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตั้งช้า
เอาไงวะไงวะ เอาไงวะไงวะ
เฮ้ยฐานน่ะระวังหลังนะพวก
ต้องเฮียกูโดนเหลา
หลังเลยกูอยู่ข้างล่างอ่ะ <laughs> เพื่อนโดนเหลาอ่ะ
เฮ้ยแม่งขึ้นแซงกูไปแล้วอ่ะ
โอ้ยอ้าวหัวกูแตก
เล่นมัน
เหลามันปะล่ะ เหลาคืนดิรออะไรอ่ะ เหลาคืนเหลาคืนแล้วเจอ
โอ้โหโอ้
โอ้ด้านล่างโคตรมุนอ่ะ
ทีมเอาทีมเรา
โคตรมูลอะไรมึงมีแต่ชุลมุน
โคตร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 เยอะเลย
มีแต่ชุลมุนแม่งโคตรมุนโอ้
เอ้าเพื่อนเข้ามาแล้วเหรอ
ไหน
ไอ้แป๊กโอเคแป๊ก
เฮ้ยพ่อมึงตายแคทไอ้แมวไอ้ต้อ ไอ้ต้อนี่เพื่อนมึงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนที่อยู่ล่างสุดแต่เพื่อนเขา
ว้าวไปแล้
ตามนะ แป๊กเขาจะไปแล้วนะแป๊ก เดี๋ยวกิมมันกลับมามั้ง
ว กิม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 เกมเกมเกม
โอ้พูดเหมือนจะเซฟเลย แป๊บนึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้ว
โอ้ โอ้
เวลาโคตรเยอะ
โอ้จอ โอ้ยพลังหัวแตก
แล้วกดตรงไหนวะเวลาเรายิงใครได้ให้มันค่อยๆ
เฮ้อโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้ว